ทุกประเด็นเด็ด ทุกประเด็นร้อน ทุกประเด็นที่น่าสนใจในสังคม กับรายการ News&Talk มีปัญหาเรื่องกฎหมายปรึกษาเราทนายชาวบ้าน เมาทั้งดาราไทยและเทศครบเครื่องเรื่องเมาสวยรสชัดเมา เพลงฮิตติดหูไทยสตาร์ลูกทุ่ง Rubber Channel สถานียางพาราไทยสตาร์ทีวี สินค้าดีการันตีคุณภาพ กล้าท้าให้ลอง ต้องสินค้าอินเตอร์ลิงก์พระจะดีหรือวัดเด่นต้องพิสูจน์กันที่รายการเครื่องรางของขลัง ทำนายแบบจะจะกับโหราสตาร์ทีวี
ยากระสายเส้นร้านยาโหนทศพรโอสถเป็นยาแผนโบราณเป็นยาแก้กระษัยบรรเทาอาการปวดเมื่อยแก้ลมจุกเสียดและระบายอ่อนๆรับประทานครั้งละ 4-8 เม็ดก่อนอาหารวันละ 3 เวลาประกอบด้วยต้นเงือกปลาหมอเถาโคคลานเถาคันแดงเมล็ดพริกไทยดอกจันและตัวยาอื่นๆที่สำคัญยากระสายเส้นร้านยาโหนทศพรโอสถได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาแผนโบราณจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากับยาบรรเทาอาการริดสีดวงทวารหนักร้านยาโหนทศพรโอสถเป็นยาแผนโบราณสรรพคุณเป็นยาบรรเทาอาการริดสีดวงทวารหนักเป็นยาระบายรับประทานครั้งละ 2-4 เม็ดวันละ 2 เวลาถ้าอาการทุเลาลงแล้วให้รับประทานก่อนนอนเพียง1ครั้งประกอบด้วยต้นเงือกปลาหมอต้นขลู่ขอบชนางแดงขอบชนางขาวโกดเชียงโกดน้ำเต้าและตัวยาอื่นๆที่สำคัญยาบรรเทาอาการริดสีดวงทวารหนักร้านยาโหนทศพรโอสถได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาแผนโบราณจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
News and Talk กับผมรัชฏะ สมรทินกรทางสถานีโทรทัศน์ไทยสตาร์ทีวีทีวีเพื่อคุณนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาพูดคุยกัน จานดาวเทียมทุกระบบครับดาวเทียมทุกระบบ NBT สุราษฎร์ธานี NBT นครศรีธรรมราช NBT สงขลานะครับและรวมถึง เว็บไซต์ของเราด้วย www.thaistartv.co.th ทราบมาว่ามีพี่น้องชาวไทยรวมทั้งหลายประเทศเพื่อนบ้านของเรานะฮะดูรายการเราอยู่ด้วยนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าผมจะเดินทางไปที่ประเทศลาวนะครับเผื่อมีโอกาสได้เจอพี่น้องชาวลาวนะครับก็ทักทายกันกันแล้วกัน
ครับ
วันนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์แสนหล้า พันธุ์ธราดลนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
มีหลายประเด็นนะฮะที่คุณผู้ชมนั้นส่งข้อความมา
ครับ
เยอะเลยทีเดียวนะฮะส่งมาให้กำลังใจกันนะครับ4838388ครับข้อความของคุณนั้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์ครับเขาบอกท้อใจที่สังคมไทยเป็นแบบนี้
ครับ
เขารู้สึกอย่างนี้อาจารย์
ครับ
เกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยฮะ
สังคมไทยก็อย่างที่ผมนำเรียน คุณรัชฏาและท่านผู้ชมครับว่าวันนี้สังคมไทยเป็นสังคมที่บอกว่าได้เปรียบ ตั้งแต่เรื่องของภูมิประเทศก่อนเลย
ครับ
ภูมิอากาศนะ
ครับภูมิทัศน์ต่าง
แล้วเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ๆครับ
สภาพทุกๆอย่างเลยและโดยเฉพาะจิตใจของคนไทย
ครับ อืม
คนไทยเนี่ยอยู่ใน เรียกว่าอยู่ในระบบที่เรียกว่ามีผู้นำ
ครับ
ที่ทรงทศพิธราชธรรม
อืม
นี่สำคัญโดยเฉพาะใน40
ครับ
ปีมาที่เห็นชัดเจนเลยทีเดียว
ครับ ครับ
นะ40 กว่าปีเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งครับ พ
ครับอืมครับ
อเรามาเห็นเรื่องของการที่
ครับ
เอาเรื่องที่อะไรที่มันเป็นหลักคิดหลักยึด วันนี้ครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า ในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่เรานึกระลึกถึงตลอดในองค์รัชกาลปัจจุบันและแม้แต่ในอดีตนั้นเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยปฏิบัติตนปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดี
ครับ ครับ ครับ
แต่พอที่มีการเปลี่ยนแปลงของกระแสทุนเข้ามา
อืม ครับ
วันนั้นเราก็รู้สึกว่าเราจะรับไม่ไหวแล้ว
หลายคนบอกอย่างนี้ครับอาจารย์ว่าเราต้องการที่จะพัฒนาในด้านของอุตสาหกรรมในด้านของความเจริญงอกงามในด้านของเทคโนโลยีรวมทั้งตึกรามบ้านช่องต่างๆแต่เราหลงลืมที่จะพัฒนาจิตวิญญาณหรือจิตสำนึกที่แลดูว่ามีคุณธรรมเราจะให้สักคนกลับไปคิดและกลับไปฝึกฝนกับสิ่งที่เราเคยมีอยู่แล้วอย่างไรฮะอาจารย์
มองแล้วผมบอกตรงๆนะวันนี้
ครับ
ยังไม่เห็นแสงปลายอุโมงค์เลย
อย่างนั้นเลยนะอาจารย์
แต่เห็นเทียนเล่มหนึ่ง
ครับ
เทียนเล่มนั้นก็คือที่พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวบอกตรัสไว้
อืมครับ
เศรษฐกิจพอเพียงครับ
อ๋อ
ยืนยันจริงๆ
ครับ
ต้องทำฮะ
อืม
ไม่ใช่เป็นหลักรู้อย่างเดียวไม่ใช่หลักคิดหลักรู้หลักปฏิบัติ
อันนี้สำคัญ
แล้วอย่าได้โยงไปถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
โยงไปถึงเรื่องเกษตรทุกครั้ง
ครับ
ไม่ได้ฮะไม่ใช่ตรงนั้น
อืม
แต่เกษตรนั้นเนื่องจากว่าประเทศไทยเป็นเมืองเกษตรกรรม
ครับ
การที่พูดถึงเรื่องเกษตรกรรมแล้วน้อมนำเอาเรื่องหลักคิดที่พระองค์ท่านเนี่ยตรัสถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาอธิบาย
ครับ
ทำให้ง่ายขึ้นแต่เชื่อไหมครับว่า
อืม
กระแสของ ที่เรียกว่ากระแสของทุนเนี่ย
อืม
มันแรง
ครับ
เศรษฐกิจที่เรียกว่าเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ย
ครับ
เข้ามาถาโถมมาแรงมาก
ครับ
วันนี้ผมถามคุณรัชฏานิดนึงเป็นหนุ่มโสด
ครับ
ไม่มีลูกไม่มีภรรยาเนี่ย
<laughs> อาจารย์ทราบได้ไงเนี่ย
ก็คุยกันนี่นะวันหนึ่งเขาบอกว่าถ้าครอบครัวมีครอบครัวจะทำให้ครอบครัวก่อน
ครับ
ให้ลูก
อืม
อยู่ดีกินดี
ครับ
ให้ภรรยาอยู่ดีกินดีให้พ่อแม่อยู่ดีกินดีให้ญาติพี่น้องอยู่ดีกินดี
ครับ อืม
ทุกคนก็คิดอย่างนี้ก่อน
ครับ
แต่ ถ้าเรามาพูดกันตรงๆคิดแค่นี้มันจริงหรือ
ครับ
วันนี้เราเหลือเฟือหมดแล้ว
คือเราไปคิดในเรื่องของการสะสม
นะ
ซึ่งเกินพอดีนะพอเกิดสะสมเสร็จแล้วก็เกิดทุกข์ตรงที่ว่าจะต้องหวงแหนไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินอำนาจนะหวงแหนให้ยาวนานที่สุดก็เกิดจริตทางด้านของการหวงแหนก็นำพาไปสู่เขาเรียกการปกป้องอาจจะปกป้องถูกบ้างไม่ถูกบ้างหรือการสร้างวงจรต่างๆอาจารย์เห็นความแตกแยกในสังคมณวันนี้เนี่ยมันสะท้อนบอกอะไรครับว่าจิตใจของผู้คนในสังคมเนี่ยมันถูกอาจจะถึงขั้นล้างหรือเปล่าหรืออาจจะต้องมีการต้อง กลับมาดูใหม่อย่างนี้เป็นต้น
ผมดูแล้ววันนี้ยากในการที่จะให้คนโลภ
ครับ
ยากมากๆยิ
ครับ ครับทำไงฮะทำใจ
่งสื่อเรียกว่าสื่อออนไลน์แรงมาก
ครับ ครับ
นะและโดยเฉพาะการป้อนในเรื่องของ ที่เรียกว่าป้อนในเรื่องของความฟุ้งเฟ้อ
ครับ
นะฟุ้งเฟ้อนี่มากนะ
ครับ
ฟุ้งเฟ้อแล้วไม่พอ
เทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆมากมาย
ฟุ้งเฟ้อแล้วก็ที่ผมอีกอันหนึ่งก็คือเหลือเฟือ
ครับ ครับ
วันนี้ ในหลักของศาสนาเมืองไทยเป็นเมืองสัตว์เมืองพุทธนะอันดับหนึ่งของโลกเลย
ครับ
เมืองพุทธเลยแต่ปรากฏว่าคนไทยเนี่ยโหดร้ายมาก
อืม ฟุ้งเฟ้อเยอะมาก
ไปฟุ้งเฟ้อเนี่ยโหดร้าย
ครับ
ฆ่ากันตายเป็นว่าเล่นเลย
ครับ
<laughs> คดีนี่ไม่ใช่ธรรมดา
ครับ
แล้วไหนว่าแล้ว ยาเสพติดก็อันดับต้นๆวันนี้ต้องย้อนกลับมาดูแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่เดินมองหน้าแล้วต้องเหลียวหลังละ
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสว่าให้ถอยหลัง เข้าคลองซะ
อืม
กลับลงมา
อืม
วันนี้คนไทยติดยาเสพติดอันดับต้นๆมีหนี้สินเรียกหนี้สาธารณะระดับต้นๆมีเรื่องของความที่เขาเรียกทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อมระดับต้นๆมีความโหดร้าย
ครับ อืม อืม
นะจิตใจที่โหดร้าย
ครับ
นะเห็นเลือดเห็นการชีวิตของคนเป็นผักเป็นปลาระดับต้นๆอาชญากรรมสูงขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นฮะในสังคม อาจารย์นะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้คนมีจิตใจที่แลดูว่าค่อนข้างจะโหดร้ายอำมหิตที่ว่าอย่างนั้นนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมครับสังคมเอาชนะค้าคานกันต้องการที่จะเป็นจ่าฝูงหรือต้องการที่จะให้คนอื่นยอมรับว่าฉันเนี่ยแหละคือผู้นำแห่งความโหดร้ายซึ่งมันก็จะต้องถอยไปไกลไหมฮะอาจารย์นะ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยแปลว่าผู้ประเสริฐ
ผมมองว่าวันนี้มันมีการต่อสู้ของผู้มีอำนาจมากกว่า
ครับ
ถ้าผู้มีอำนาจแล้วเสียสละอย่างเช่นเราเคยยืนยันตลอดอย่างมหาธรรมคันธี
อืม
มหาธรรมคันธีสู้ไปสู้ไปไม่มีอะไรเลยเหลือผ้าเตี่ยวผืนเดียว
ครับ ฮะ
ลูกบอกว่าพ่อ
ฮะ
พอเหอะพอเหอะ
ครับ
ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ครับ
จบโอ้โหจบก็สูงเป็นทนายความ
ครับ
นะร่ำรวยฐานะเต็มไปหมดเลย
อืม ครับ
พ่อเล่นการเมืองภาคประชาชนออกไปสู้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 กับอังกฤษ
ครับ อืม ครับ
พ่อพอแล้วพ่อจะขึ้นรถไฟพ่ออย่าไปเลย
ครับ
ขันกลับมาลูกพ่อหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือเลย
อืม
มหาตมะคานธีหันกลับมาบอกลูกเหลือสิลูก
ครับผมเชื่อว่าในสังคมเนี่ยมีคน
เหลืออะไรรู้ไหม
ครับ
ที่มหาตมะคานธีบอก อินเดีย for you
อ๋อ
เหลืออินเดียให้คุณไงชาติให้คุณไง
อ๋อ เหลือชาติไว้ให้คุณได้ตระหนัก
ได้ไหม
นะครับ
มองในมิติขนาดนี้
คนในสังคมเนี่ย ตระหนักกันเยอะฮะอาจารย์ฮะความรักชาติความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับแต่ทีนี้
ครับ นะ
ทำไมแนวร่วมที่จะทำเรื่องนี้ให้มันแลดูว่าโดดเด่นหรือทำให้เป็นองค์คาพยพที่มันฟังดูแล้วเนี่ยมันน่าจะค่อยๆเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นมันเบาไปหรือเปล่าฮะหมายถึงว่าผู้นำทางด้านจิตวิญญาณในสังคมของเราเนี่ยมันน้อยไปหรืออาจจะไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกส่วนใหญ่กลายเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจนะผู้นำทางด้านวิสัยทัศน์ต่างๆในเรื่องของการค้าการลงทุนแต่เราไม่ค่อยที่จะส่งเสริมในเรื่องของผู้นำทางด้านจิตวิญญาณอาจารย์มองยังไงฮะ
ผมมองว่าเขาไม่คงจะเป็นเรื่องผู้มีอำนาจเนี่ยไม่จริงจังกับเรื่องนี้
ครับ
แล้วมองเป็นเรื่องประเด็นที่ไม่ให้ความสนใจแต่จะกลับเป็นสร้างเรื่องของ
ครับ
เอาเรื่องที่เรียกว่าเรื่องของเศรษฐกิจที่เรียกระบบทุนเข้ามา
อืม ครับ
วันนี้หน้าด้านหลายคนหน้าด้านหลายหลายอย่าง
ครับ
ด้านในการที่จะ เอารัดเอาเปรียบ
ครับ
ด้านที่จะคุณมีเงินต่อเงินที่เขาเรียกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก
อืม ครับ
วันนี้ก็ดูระวังเลยครับว่า
ครับ บางคนยอมรับกติกาด้วยนะฮะซึ่งจริงๆการบอกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กเนี่ยมันฟังดูโหดร้ายนะฮะหมายถึงว่าคนมีโอกาสก็มากกว่า
ฮะ มากกว่ามีเงินมากกว่ามีอำนาจมากกว่า
ก็สามารถที่เอาชนะค้าการได้มากกว่า
ได้หมดเลย
ซึ่งมันเป็นเรื่องของการ ขาดคุณธรรมซึ่งเราพูดกันมา การหาคุณธรรมการสร้างหรือปลูกจิตสำนึกของคุณธรรมเนี่ย
นะ
มันหายไปไหนหมดนะอาจารย์
<laughs> คงจะเป็นอันนี้ที่ผมบอกไงว่าส่วนหนึ่งที่คุณรัชฏะวันนี้มันไม่เห็นแสงปลายอุโมงค์เลย
ครับ
คุณสู้ระบบทุนไม่ได้ทุนโลกเลย
อืมครับ
คุณไม่ได้สู้ในเฉพาะของคุณเอง
ครับโลภะต่างๆอ๋อ
มีผมยังมองพม่าอยู่นะเพราะพม่าเขาเก็บตัวได้เนียนมากได้นิ่งมากเดี๋ยวเธอเดี๋ยวจะรู้
ครับ ครับ ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราให้ระบบทุนเข้าไป
ครับ
นะเขาเกะเขาเอาเผด็จการทหารก็จริงนะแต่เขาก็ยังนิ่งแต่เขาก็อยู่ไม่ดีกินไม่ดีแต่เขาก็มีความสุขตามอัตภาพ
อืม ครับ ครับ มีคนฝากถามอีกเหมือนกันอาจารย์
ว่าครับ
เราเนี่ยมักจะไปอิงยุโรปนะฮะอิงอเมริกา
อเมริกา ครับ
หรือประเทศตะวันตก
ครับ
แต่เราลืมที่จะศึกษาประเทศเพื่อนบ้านเมื่อเราอยู่ในหมู่บ้านน่ะเราต้องรู้จักกับอาม่าอากงต่างๆที่อยู่ข้างบ้านเราพอสมควรอย่างน้อยก็ได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแต่เราไม่ค่อยทำเราไปรู้จัก บ้านนู้นบ้านนี้ซึ่งอยู่ คนละที่คนละแห่งก็คล้ายๆกันเปรียบเปรยอย่างนั้นว่าเรามักจะไปสนใจกับ ยุโรปบ้างละ ตะวันตกบ้างละอย่างนี้เป็นต้นอาจารย์มองว่าเราหลงลืมไหมฮะที่จะศึกษาบ้านใกล้เรือนเคียง
โอ้ชัดเจนเลย
ครับ
นะเราจะเห็นถึงเรื่องที่เขาเรียกว่าภูมิภาคของเราเนี่ย
ครับ
จะเป็นภูมิภาคในการที่รักและผูกพันในเรื่องเขาพี่น้องชุมชน
ครับครับ
วันหนึ่งเนี่ยเราไปมองเห็นว่าในประเด็นที่ผมเห็นว่า
ครับ ครับ
ขนาดนี้เนี่ยเอาระบบก็ที่เราประชาธิปไตยมาแบ่งไปอบตนะเดี๋ยวนี้ที่มีนักวิชาการพูดถูกใจผมมากเลยบอก
ครับ ครับ
คลองมันตื้นเขิน
ครับ
ทำไม่ได้หรอกอบตไม่ให้งบมาเลยงบประมาณนี่ตรงนี้ที่สำคัญนะทำไมเราไม่ไปช่วยกันเองล่ะ
ครับอาจารย์นะ ครับ น่าสนใจมาก ต้องประทานโทษจริงครับเวลาหมดจริงฮะอาจารย์ครับวันนี้เราได้คุยกันพอสมควรนะครับเรื่องราว
ครับ ครับ ครับ
News and Talk วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์แสนหล้า พันธราดลนะขอบคุณอาจารย์มากครับที่กรุณามาให้ความรู้รวมทั้งข้อความทุกข้อความครับของพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ
ครับ ครับนี่ครับ
ที่ส่งข้อความมากับรายการของเราครับ News and Talk ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วง 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาครับขอบคุณทีมงานไทยสตาร์ทุกคนนะครับแล้วก็ผู้บริหารของไทยสตาร์ด้วยที่มอบเวลาดีๆให้กับพวกเราตรงนี้นะครับเจอกันในวันจันทร์ครับสำหรับวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ใช้จ่ายอย่างประหยัดครับ
ครับ
30% นั้นเป็นเงินออมของคุณและก็ที่เหลือก็บริหารจัดการให้ดีครับเจอกันในวันจันทร์ผมและก็อาจารย์แสนหล้าจากลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ